มีคำถามเกี่ยวกับพระอรหันต์และพระอริยะมาครับหลวงตา
อ่า
จากคุณกิติ พัฒน์ครับ ถามว่า อาการ ยังไงถึงจะเป็นพระอรหันต์ครับ
พระอรหันต์จะมีอาการยังไงวะ เออ ผู้สิ้นอาสวะหรือผู้เข้าถึงความเป็นหนึ่งเนาะเออ เรียกว่า ผู้สิ้นอาสวะกิเลสเรียกจะถึงเรียกว่าอรหันตผลนะเข้าถึงอรหัตผล นะ เออก็จะเป็นคนธรรมดานี่แหละ เนาะ แต่ เอ่อท่านก็เป็นบุคคลที่ประเสริฐไม่ได้เป็นผู้วิเศษอย่างไรแต่เป็นผู้ที่สิ้นซึ่งกิเลสตัณหาเนาะ เป็นผู้ มีคุณต่อโลกมาก ลักษณะของพระอรหันต์คือเป็นผู้สิ้นแห่งอาสวะ เนาะ ปราศจากกิเลสแล้วก็ลองดูไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะกูก็ไม่เคยเป็นเนาะ เออรอให้กูเป็นก่อนเดี๋ยวกูจะเขียนแผนที่ให้เนาะ
ครับจากคุณญาณพัฒน์ประภัสสรครับ ถามว่าจะทราบได้อย่างไรว่าเข้าข่ายพระโสดาบันแล้วครับ
อ๋อ ไม่รู้ไปตรวจเลือดดูมั้ง เนาะ เออ <laughs> อยากรู้ว่าพระโสดาบันเป็นยังไงก็ปฏิบัติให้เข้าถึงโสดาบันเนาะเออเนาะ อ่าหลวงตาว่าถ้ามีสตินะ อุปมาง่ายๆ ผู้มีสติรู้เท่าทันความคิดหรือความปรุงแต่งอยู่ปกติเราปรุงแต่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเรามีสติอยู่ รู้ทัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ปรุงนะแสดงว่าภพชาติสั้นลงนั่นแหละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าโสดาบันเนาะ แต่ผู้มีสติมีกำลังรู้ทัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพระสกิทา ถ้าผู้มีผู้มีสติรู้ทัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเรียกว่าอนาคา เนาะประมาณนี้ในวงจรปฏิจจสมุปบาทอ่ะส่วนพระอนาคามีเนี่ยอ่าอ่าสังเกตง่ายๆจะเป็นผู้สิ้นแห่งกามราคะ กามราคะหมายถึงอ่าอ่าไม่มีกามไม่มีอารมณ์ทางกามอีกเลยเนาะราคะไม่มีเลยเนาะอ่านี่มันเป็นอย่างนั้น แต่ สำหรับอ่าพระอนาคามีเนี่ยถ้าเป็นสมาธิท่านเรียกว่าอนันตริยสมาธิ อนันต์ก็หมายถึงเชื่อมเหมือนสายน้ำเป็นเสถียรมาก อ่าความเป็นเองความเป็นสมาธิเองของท่านนะแทบแยกไม่ออกสมาธิของพระอนาคามีกับพระอรหันต์นี่เหมือนกันเลยนะ อ่าอ่าเห็นไหม อ่านอกจากว่ายังไม่มีปัญญาทำลายอัตตาทำลายตัวตนพระอนาคามียังมีอัตตาอยู่ยังมีมานะอยู่เพราะมีตนอยู่ เหลืออย่างเดียวนี่แหละทำไมถึงเรียกว่ามีอัตตาอยู่ก็หมายถึงยังว่าคนอื่นสูงกว่าตนคนอื่นเสมอตน และคนอื่นต่ำกว่าตนแสดงว่ามีตนอยู่เห็นไหม เออพอทำลายตัวนี้แล้วก็จะเข้าถึงอรหัตผลเพราะอนาคามี ผลเนี่ยเขาเรียกว่าการเข้าสู่อรหันตมรรคแล้วเนาะ ขอสาธุการ
ครับหลวงตาจากคุณบุญถามว่าพระมากมายแม่ชีอีกปกครองกันอย่างไรครับ
อืมไม่ได้ปกครองเลยนะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่ปกครองเลย อ่าทุกคนถ้ามีธรรมะเขาก็จะปกครองตัวเองรักษาตัวเอง <coughs> ที่นี่ไม่มีกฎกติกาแม้แต่ข้อเดียวเพราะเราเอาศีลธรรมเอาวินัยธรรมอ่าเป็นที่อยู่นะ ต่างฝ่ายต่างรักษาจิตใจตัวเองนั่นแหละคือรักษาสังคมรักษาคนอื่นเนาะเราเอาธรรมะปกครองกันไม่ใช่เอาอ่า อ่าอย่างอื่นปกครองเนาะเพราะฉะนั้นการปกครองการดีที่สุดคือถ้ามีกฎข้อหนึ่งมันก็จะผิดกฎนั่นเองมันก็จะทะเลาะกันถ้าไม่มีกฎก็ไม่รู้ไม่มีอะไรผิดก็เลยมีแต่ธรรมะที่จะดูแลตัวเองและก็รักษาตัวเองอ่าเพราะฉะนั้นคนมีธรรมะล้วนมีน้ำใจเพราะวันวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์หลวงตาหวังว่าพระและแม่ชีที่นี่หลวงตาไม่เคยไปสั่งไปสอนไปสั่งไปห้ามอะไร ต่างคนต่าง ตั้งเจตนาใฝ่ธรรมอยู่แล้วเนาะก็เลยไม่ต้องมีอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะ